อ่าแล้วแล้วนะทุกคนคือตั้งแต่เมื่อวานเราหาโรงแรมไม่เจอใช่ไหม แต่วันนี้เราเจอแล้ว สุดท้ายก็หาไม่เจอ แต่พัก ที่ใหม่ อ่ะที่เก่านะแต่เคยจำได้ก็เลยมาตรงนี้ครับ โรงแรมนี่ครับ โรงแรมเดิมที่เคยพักมาก่อน ครับผม เราเคยมาพักสองครั้งแล้วรอบที่สองรอบนี้ อันนี้คือ เปียงเซอร์เปียงเซอร์ Mountain View ครับผม ถ้าใครมานะที่นี่สวยจริง แล้วผมจะให้ชมข้างในเนาะ เรามาพักครั้งที่สอง ครั้งแรกคือจะมีเต็นท์เต็นท์กลางเนาะ แต่ตอนนี้คือ เขาทำใหม่หมดเลย เหลือแต่ ที่พัก อ่าอันนี้คือหลัง หลังข้างบนนี่คือใหญ่มาก ใหญ่พักได้ แปดคนมั้ง ครับ ถ้ามาแบบ หลายๆคนกับเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็พักหลังนี้ก็ได้มันเป็นสองห้อง ครับ แล้วฟัง อ่ามันจะมีจุดชมวิวเลยครับผม ครับ จุดชมวิว อันนู้นก็พักได้พักได้สองคน อันนี้ก็พักได้พักได้สองคน ตอนนี้คือตอนนี้อันนี้ทำใหม่อันนู้นทำใหม่ตอนที่ผมมายังไม่มี ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่างครับ ว่าเป็นยังไง ตอนแรกผมมาคือผมได้ราคาห้าร้อย ตอนแรกแต่ตอนนี้คือเขาเขาปรับราคาราคาใหม่เนาะเป็นเก้าร้อย แต่เขาเห็นผม มากันที่นี่ประจำ เขาเลยให้ หกร้อยต่อราคาก็บอกเออเรามากันบ่อยมากที่นี่ครับพี่อะไรเงี้ย เขาเลยให้ราคาหกร้อยตอนแรกคือจะเอาเต็นท์มากางเอง ก็เสียค่าที่ที่กางเต็นท์เนาะ แล้วเราจะไปดูห้องข้างล่างว่าเป็นยังไง ครับ อันนี้คือทางเดินจากข้างบนสุดเนาะ เดินลงข้างล่าง ครับ เดินไปเรื่อยๆจะเป็นหลังแบบนี้เลย สี่หลังคู่กันเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะมีแค่สี่หลังในคู่กัน ครับ กับหลังข้างบน แต่ตอนนี้เขาซ่อมแซมใหม่หมดเลย เพิ่มขึ้นอีกสี่ห้องครับ ว่าข้างล่างมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับผม ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อตอนที่ผมมาตรงนี้จะมีต้นไม้สวยเลยต้นไม้แบบทางขึ้นนี่จะมีต้นไม้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้สวยเลยครับแต่ห้องนี้ก็โอเคครับโอเคอยู่ก็ มองมองเห็นวิวเหมือนกันครับ มองเห็นวิวได้ชัดขึ้นเนาะมันไม่ไกลนี่มันจะมีเครื่องเล่นเนาะเล่นถ่ายรูปได้อะสมมติเราอยู่ตรงนี้เราถ่ายรูปได้เราจะมุมไหนก็ได้ มุมนี้ก็สวยครับ ตรงนี้คือจุด จุดถ่ายรูปเหมือนกัน <coughs> ครับผม อันนี้คือจุด ใครดื่มอะไรอย่างเงี้ยใส่ ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีที่ปิ้งให้ ที่ปิ้งพวกของสดอะไรต่างๆนะถ้าเรามารถส่วนตัวเราซื้อของสดมาก่อน อันนี้คือที่ถ่ายถ่ายวิวฮะ ถ่ายวิวเหมือนกันฮะ สวยสวยตรงนี้สวยจริง นี่คือที่นั่งเล่นที่ถ่ายรูปเหมือนกัน ตอนแรกคือที่ผมมานี่ยังไม่มีนะที่กั้นไว้อันนี้คือแบบไม่มีเลย แบบเรียบๆเข้าไปแบบธรรมชาติ แต่ตอนนี้เขาสร้างใหม่หมดเลยไง ครับ ที่เล่นสองสองอ่ะสามอันเนาะที่เล่นสามอัน ก็เห็นวิวชัดทั้งสามอันเลย ถ้าเรามาเนี่ยคือเราเอาของถ้าเราขับรถมาเอง เราเอาซื้อของสดมาเลยเราจะปิ้งได้ปิ้งตัวเนี้ย ครับเดี๋ยวผมจะให้ผมจะรีวิวในห้องนะเพราะผมผมผมค้างคืนคืนหนึ่งวันนี้ ราคา เพิ่มขึ้นอีกร้อยเนาะเมื่อก่อนคือเขาให้ห้าร้อยแต่ตอนนี้เขา ปรับปรุงใหม่หมดเลยก็เป็นเก้าร้อยแต่เขาเห็นคนมาประจำเขาก็เลยลดให้ ผมพักหลังนี้ครับ หลังเนี้ย หลังใหม่เนี่ยสองหลังนั่นคือเขาทำใหม่แต่ผมพักหลังนี้กับคนเดียวกับเพื่อนเดี๋ยวผมรีวิวข้างล่างให้นะ อ่ะทางเดินจะมีอีกทางหนึ่งข้างล่างที่เดินลงเข้าไปครับ อันนี้คือห้อง ห้องห้องครัวที่เขาทำอาหารอะไรพวกเนี้ยครับ เขาจะมีเครื่องดื่มอะไรต่างๆ แต่เราซื้อได้ พวก เครื่องดื่มพวกเอ่อเครื่องดื่มใส่เมาใส่ใส่ลำไยอะไรอย่างเงี้ยฮะน้ำลำไยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็จะมาจุดนี้ครับผม แต่บางคนนี่คือเก้าร้อยคือพร้อมอาหารเช้า แต่ว่าพวกผมไม่เอาอาหารเช้าเขาเลยให้หกร้อยครับผม อ่าอันนี้คืออาหาร ใครมาพักเก้าร้อยคือได้อาหารเช้าที่นี่นั่งนั่งกิน ถ้าใครจะดื่มก็สั่งที่นี่ได้ค่ะเขาเสิร์ฟมาให้ อันนี้ทางลงที่เขาทำใหม่ ครับใกล้กว่าเดิม สวยกว่าเดิมด้วย ที่นี่ผมผมให้คะแนน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ยังขาดอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังไม่มีจุดกางเต็นท์เผื่อคนที่แบบ ไม่มีกำไรมาก <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> เหมือนพวกผมก็ได้พวกผมใส่เที่ยวอ่ะ ก็ยังไม่มีกำไรมากครับ แต่ก็นอนนะ อันนี้คือหลังหลังหลังที่ผมพัก มันจะมีชื่อไม่คล้ายไม่เหมือนกัน อ่ะมองเขาดูดาวชมหมอกครับ แล้วรีวิวห้อง อันนี้ก็ยิ่งติดไปอีก ตรงนี้ คือที่นั่งปิ้ง ซื้ออะไรมาดื่ม ก็เอาของสดๆมาปิ้งกินเลย กินได้ทั้งคืนที่นี่เขาไม่ว่าครับ ถ้าถ้าไม่มีคนนะ ส่วนมากคือคนพักน้อย เพราะว่าเขายังไม่รู้กัน อ่าเราพักหลังนี้ครับ ขึ้นบันได อ่ะขึ้นบันไดปุ๊บ มันจะมี มันจะมีอ่ะเจอวิวเต็มเลย อ่ะนี่คือข้างหน้านะข้างหน้าที่เราข้างหน้าที่เรา เรานั่งเล่นเนาะ เออเนี่ยประมาณนี้อ่ะตอนนี้ผมก็นั่งนั่งจิบน้ำลำไยอยู่นะเออ ครับอันนี้อ่ะครับ ใช่ครับคือนั่งนี่คือแบบลมเย็นมากครับแล้วผมจะรีวิวห้องให้ครับ ห้องเป็นสไตล์แบบนี้ครับสะอาดครับเพราะว่ามันเป็นอันใหม่ฮะ สะอาด สะอาดดูจากข้างในจะเจอวิว ดูจากข้างในจะเจอวิวครับผม ใช่ดูจากข้างในจะเจอวิวเลย เนี่ยจะเจอวิวอย่างนี้เลย อ่ะผมผมจะไปให้ดูห้องน้ำว่าเป็นยังไงนะห้องใหม่นะห้องใหม่นะ ห้องใหม่ครับห้องใหม่นี่คือแบบโอเคอยู่นะทุกคนดูสิ ห้องใหม่สะอาดแล้วก็มีน้ำอุ่นด้วยใครแบบไม่ชอบน้ำเย็นนะปกติเขาจะมีน้ำแบบนี้มาก่อน ครับสะอาดหมดเลยสะอาดหมดเกลี้ยง มีที่แขวนอะไรต่างๆครับ ใช่ใครมีโอกาสก็ลองมาดูนะฮะ ทาง ทางขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะแบบ ลำบากหน่อยนึงแต่บรรยากาศนี่คือโคตรฟินเลยครับฟินมากฟินมากเขาจะมีของให้มั่งนะขนมกาแฟ ก็มีเครื่องอุ่นน้ำ ใครใครใครกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม เอาได้สองขวด ตอนแรกพวกผมเอาเต็นท์มาแต่ไม่ได้กางเต็นท์อันนี้คือเราเราได้ราคาพิเศษคนเคยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมลองมาดูครับที่นี่สวยมาก จริงๆเดี๋ยวตอนเย็นผมจะรีวิวอีกทีว่า อากาศจะเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ แต่ขณะที่เรานั่งอยู่นี่นะคือก็ยังเย็นอยู่นะเวลาลมพัดมาปุ๊บก็เย็นเลย เอ่อห้องไม่มีแอร์นะทุกคนห้องไม่มีแอร์ แต่ตอนประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มอ่ะเราผมจะมารีวิวอีกทีว่าอากาศเป็นยังไงครับเย็นแน่นอนครับเชื่อผมเพราะผมเคยมาครั้งหนึ่งผมมั่นใจฮะ ครับลองมากันให้ดูให้ได้นะครับ อ่า สวัสดีครับตอนนี้คือเวลาทุ่มหนึ่ง อากาศที่เรามาพักเมืองน่านวันนี้คือแบบ หนาวเลยแหละครับผมหนาวตั้งแต่หกโมงเย็นครับผม ตอนนี้แสงเริ่มตกละ อากาศเย็นเลยเดี๋ยวผมให้ดูวิวข้างหลังก่อนนะครับ อ่าครับผมนี่คือวิวข้างหลังนะฮะมีหมอกเลยครับหมอกเลยหมอก หมอกลงเลยครับผมเนี่ย อากาศเย็นครับอากาศเย็นมากตอนนี้ ครับขนาดยังไม่ถึงสามทุ่มนะทุกคน ถ้าสามทุ่มสี่ทุ่มนี่คืออากาศน่าจะหนาวกว่านี้ครับตอนนี้เวลาแค่เจ็ดเจ็ดเออเวลาก็ทุ่มหนึ่งครับผม อยู่ประมาณสักยี่สิบองศาหรือยี่สิบเอ็ดองศาครับถ้าตกดึกประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่คือน่าจะอยู่ประมาณสักสิบห้าหรือสิบหกองศาครับผม อากาศเย็นครับที่นี่ครับ อันนี้คือมารอบที่สองเมืองน่านนะครับผม อ่าเราก็จบกันคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ถ้าชอบยังไงอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกนะครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บาย